สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคิดเรื่องอยู่ครับ ผมมิสเตอร์บูมครับ
ผมมิสเตอร์โอครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กันที่บิ๊กซีจัมโบ้สาขาปู่เจ้าสมิงพรายฮะแถวสำโรงนี้ พี่โอเรามาทำอะไรแถวนี้กันครับ
วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูโครงการ B Loft สุขุมวิท หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับ
แถวนี้มีโครงการด้วยเหรอพี่
มีบูมทำเลตรงนี้ที่อยากจะพาคุณผู้ชมมาดู เพราะเป็นทำเลบุกเบิก
ครับผม
ที่พอมีรถไฟฟ้าขึ้นมาใหม่อันนี้แล้วเนี่ย
อ๋อ
ทำให้มีความเจริญแล้วก็มีโครงการเริ่มบุกเบิกเข้ามา
ครับผม
ขายกันแล้ว
อันนี้เป็นสายสีเขียวอ่อนใช่ไหมส่วนต่อเติม
ใช่จะไปเชื่อมกับแบริ่งนะครับคุณผู้ชม
ครับผม
ตัวโครงการและทำเลเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปเดินดูของจริงกันครับ
ดีครับ
ไปกันเลย
ไปกันเลยครับ วันนี้เราจะพาไปดูโครงการ B LOFT สุขุมวิท หนึ่งร้อยสิบห้า จาก Origin Property กันครับ ซึ่งจะเป็นคอนโด Low Rise ในซอยอภิชาติ หรือซอยสุขุมวิท หนึ่งร้อยสิบห้า ในย่านสำโรงสมุทรปราการครับ ทำเลในโซนนี้ในอนาคตจะมีรถไฟฟ้าส่วนต่อขยายสายสีเขียวอ่อนแบริ่งสมุทรปราการ ต่อมาจนถึงตรงนี้ครับ และบริเวณใกล้กับปากซอยสุขุมวิท หนึ่งร้อยสิบห้า ก็จะเป็นที่ตั้งของสถานีปู่เจ้าสมิงพราย ซึ่งโครงการ B LOFT เนี่ยจะอยู่ลึกเข้าไปในซอยห่างจากสถานีรถไฟฟ้าประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ เมตรครับ จึงใช้ตัวรถไฟฟ้าที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนี้มาเป็นจุดขายของโครงการ การเดินทางด้วยรถยนต์ของโครงการก็นับว่าเป็นจุดที่น่าพูดถึงอีกจุดหนึ่งนะฮะ เนื่องจากทำเลตรงนี้จะอยู่ใกล้กับทางขึ้นลงถนนวงแหวนกาญจนาภิเษกบริเวณด่านช้างสามเสียนครับ ซึ่งถนนกาญจนาภิเษกนี้ถ้าไปทางตะวันออกจะวิ่งไปทางถนนศรีนครินทร์ไปทางถนนเทพารักษ์ได้ และถ้าไปทางตะวันตกจะข้ามแม่น้ำไปโซนถนนสุขสวัสดิ์ไปถนนพระรามสองได้ครับ และนอกจากนี้ยังสามารถวิ่งข้ามสะพานวงแหวนอุตสาหกรรมหรือสะพานภูมิพลหนึ่งสองไปลงถนนพระรามสามได้ด้วย ในช่วงแรกนี้เดี๋ยวมิสเตอร์โอจะอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับทำเลและสภาพแวดล้อมของโครงการให้เราฟังกันครับ
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เรายืนอยู่หน้าบิ๊กซีนะครับ อยากจะให้คุณผู้ชมดูทางด้านขวามือของผมซึ่ง
ครับผม
เป็นรถไฟฟ้าที่กำลังสร้างอยู่นะครับ
ครับ
ตรงนี้เนี่ยจะเป็นสถานีเรียกว่าสถานีปู่เจ้าสมิงพราย
จริงๆจะอยู่เยื้องจากบิ๊กซีไปหน่อย
ใช่ครับ ก็จะเป็นเรียกว่าเป็นสถานีหลักของย่านนี้เลย
ครับผม
ทำเลนี้ที่เรียกว่าทำเลบุกเบิกเนี่ย เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยฝั่งด้านนี้ผังเมืองเขาจะเป็น resident คือเป็นที่อยู่อาศัย
ครับ
ส่วนทางด้านขวามือด้านนี้นะครับ ที่ฝั่งตรงข้ามบิ๊กซีไปเนี่ย ถัดไปอีกหน่อยนึงเนี่ยจะเป็นเรียกว่าโซนที่เรียกว่าโซนนิคมอุตสาหกรรมอ่ะ ก็จะมีพวกโรงงานมีพวก
อืม
โลจิสติกมีพวกโกดังอะไรต่างๆอยู่ทางฝั่งนี้เขาจะแบ่งแยกชัดเจน
ครับ ถ้าเกิดใครมี ถ้าเกิดใครมี basic พวกผังเมืองจะรู้ว่ามันเป็นที่ดินคนละสีกันนะ
ใช่ครับถูกต้องซึ่งตรงนี้เนี่ย คนเมื่อก่อนเนี่ยเขาก็จะอาศัยเป็นบ้านเป็นทาวน์โฮมอะไรอยู่ฝั่งนี้
ครับ
แล้วเวลาจะไปไหนมาไหนเขาก็ต้องขับรถเข้าไป
ครับ
แล้วก็ถือว่าเป็นทำเลซึ่งอยู่ค่อนข้างไกลสำหรับการใช้รถ
ครับ
แต่พอมีรถไฟฟ้าเนี่ยทำเลนี้ถือว่าเปลี่ยนเลยนะฮะคุณผู้ชมอันเนื่องมาจากว่า
ครับ
แทนที่เราจะต้องขับรถฝ่าเข้าไปทางสุขุมวิทแล้วนั่งรถไฟฟ้าเข้าไปเนี่ยใช้เวลานิดเดียว
อืม
ก็ถึงแล้วทองหล่อถึงแล้วสยามนะครับก็ใช้เวลาไม่นานแล้วเดินทางสะดวกนะครับ
อ๋อ ครับ
ดังนั้นเนี่ยทำเลตรงนี้ก็เลยเริ่มมีคอนโดมิเนียมต่างๆหลายๆเจ้ารวมถึงพวก โครงการอสังหาต่างๆเนี่ยเข้ามา เรียกว่าพัฒนาในย่านนี้มากขึ้น
ครับ
แต่จะมีข้อจำกัดนะฮะก็ตรงที่ว่าเขาต้องพัฒนาได้เป็นจุดๆที่โซนและสีสามารถทำได้เท่านั้น
อืม
จะไปอยู่ปะปนกับนิคมอุตสาหกรรมหรือย่านโกดังมันก็ไม่ได้ใช่ก็ไม่เหมาะนะครับ
ก็จะไม่เหมาะนะ
และอีกเรื่องหนึ่งนะครับคุณผู้ชมทำเลตรงนี้เนี่ย ฝั่งนี้ที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยที่เป็นบิ๊กซีเป็นบิ๊กซีจัมโบ้ตรงนี้คือการเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ในการอยู่อาศัยแถวนี้เพราะว่าคนที่อยู่ที่นี่ได้พึ่งพาอาศัยตัวบิ๊กซีจัมโบ้แน่นอน
ครับ อืม
อันเนื่องมาจากมีร้านค้ามีซูเปอร์มาร์เก็ตใช่แล้วพวกร้านอาหารธนาคารต่างๆเราพึ่งพิงตรงนี้ได้
อยู่ข้างในเต็มเลย ครับ ตัวโครงการจริงๆก็ถือว่าเดินมาได้นะเดินมาที่บิ๊กซีได้
เดินมาได้ครับเพราะตรงโครงการที่อยู่ถัดจากบิ๊กซีไปนิดเดียวแต่ต้องเข้าซอยไปนะ
ประมาณประมาณหกร้อยเมตรหรืออะไรประมาณเนี้ย
ใช่ต้องเข้าซอยไปเดี๋ยวถ้าเราจะมาตรงนี้ก็ต้องขยันขยันเดินหน่อยหรือไม่ก็ขี่จักรยานออกมาที่ตรงนี้ก็มาได้เดี๋ยวเราเดินไปคุยกันไปดูทำเลรอบๆแถวๆนี้กันดีไหม
ใช่ใช่ใช่ ครับผม อ่าเดินไปฮะ
ไปกันเลยครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ปากซอยสุขุมวิทหนึ่งร้อยสิบห้าแล้วนะครับ
ครับผม
ซึ่งเป็นซอยที่ที่ตั้งของโครงการอยู่ข้างใน
นี่เลย
ใช่เราก็จะเข้าซอยไปอีกประมาณสักสี่ร้อยเมตรนิดๆก็จะเป็นที่ตั้งโครงการแล้ว
ซอย ซอยนี้แถวๆนี้เขาเรียกซอยอภิชาติพี่
ครับอ่าตรงนี้ที่ปากซอยตรงนี้ถัดจากปากซอยไปนะครับประมาณสักสี่ร้อยเมตรเนี่ยจะเป็นทางขึ้นทางด่วนนะครับซึ่งทางด่วนตรงนี้สามารถนำพาเราไปได้หลายที่ไม่ว่าจะวิ่งเข้าเมืองหรือวิ่งออกนอกเมืองหรือไปสุวรรณภูมิก็ไปเส้นนี้ได้
ครับ
ในบางวันที่เราไม่อยากจะวิ่งเส้นสุขุมวิทเข้าเมืองเราก็สามารถวิ่งเข้าไปทางเส้นบางนาทางด้านนี้ได้เหมือนกัน
อื ม
แล้วก็ถ้าตรงไปเนี่ยก็จะเป็นสำโรงเป็นย่านนิคมอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ช้างสามเสียนก็อยู่ทางด้านนี้ด้วย
ครับ อืม
เดี๋ยวเราเข้าไปดู เนื้อที่ดินข้างในของโครงการกันดีกว่าครับคุณผู้ชม
อ่ะไปฮะ
ไปไปกันเลย ตอนนี้เราก็เดินอยู่ในซอยนะบูม
ครับผม
ซึ่งตรงซอยนี้จะแตกต่างจากซอยอื่นพอสมควร
ครับ
ตรงที่ขนาดของซอยอภิชาติเนี่ยจะเป็นซอยที่ค่อนข้างใหญ่ แล้วก็จะมีฟุตบาทอยู่ทางเท้าสำหรับเดินตลอดแนวซอยเลย
อืมเออหลายๆหลายๆที่ไม่มีนะฟุตบาทเนี่ย
ใช่ปากซอยเนี่ยเขาก็จะมีวินมอเตอร์ไซค์ขนาดใหญ่มาก
ครับ
จะเข้าซอยเข้าอะไรไปก็จะค่อนข้างเดินทางสะดวกสำหรับคนไม่มีรถนะ
อืม
และคนที่ไม่อยากนั่งมอเตอร์ไซค์มีของเยอะๆเนี่ยก็มีสามล้อบริการด้วย
อื
แต่นานๆจะมีทีนะสามล้อเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูโครงการกันปะ
ม อ่ะ เข้าไปฮะ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ซอยอภิชาติซอยสามนะครับ
ครับผม
ซึ่งก็จะอยู่ทางซ้ายมือเราเดินมาจากปากซอยใหญ่ซอยหนึ่งร้อยสิบห้าเข้ามาประมาณสี่ร้อยเมตรก็จะเจอซอยนี้ตัวโครงการอยู่ข้างในเดี๋ยวเราเข้าไปดูสภาพแวดล้อมข้างในโครงการกันครับ
ครับ อืม ก็คือซอยนี้นั่นเอง อืม
ไปไปกันเลย คุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าที่ดินของตัวโครงการแล้วนะครับ
ครับผม
ซึ่งเมื่อกี้ที่เราเดินเข้ามาจากซอยแยกที่เรียกว่าปากซอยอภิชาติซอยสามเดินเข้ามาอีกประมาณห้าสิบเมตรนะครับ
ก็จะเจอโครงการ
ก็จะเจอตัวโครงการอยู่ตรงนี้ส่วนเข้าไปอีกเนี่ยก็จะเป็นซอยตันละเข้าไปได้อีกนิดเดียวเอง
อืม
ดังนั้นเนี่ยซอยนี้จะเป็นซอยที่ไม่พลุกพล่านเลยนะครับคือคนที่เข้าไปเนี่ยก็จะต้องมีบ้านอยู่แถวนี้เท่านั้นเอง
อืม ครับผม
แล้วมันไปลัดเลาะออกที่อื่นไม่ได้
อืม
ตัวทำเลซอยนี้ฝั่งตรงข้ามที่อยู่ด้านหน้าโครงการจะเป็นบ้านหลังใหญ่หลังหนึ่ง
ครับ
ส่วนทางด้านข้างโครงการทางด้านนี้นะครับแล้วก็ทางด้านหลังโครงการที่เป็นทางทิศใต้และทิศตะวันตะวันตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยนะครับก็จะเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างจะยังโล่งๆอยู่
ตะวันออก ครับ
ด้านที่จะมีบ้านสูงระดับ สองถึงสาม ชั้นก็คือทางด้านนี้เท่านั้นเองซึ่งเวลาคุณผู้ชมมาดูมาเลือกโครงการเนี่ยผมแนะนำให้มาดูสถานที่จริง
ครับ
จะได้มาเล็งได้ว่าห้องที่ตัวเองเลือกชั้นที่ตัวเองเลือกเนี่ยมันมีอะไรบล็อกอะไรบังหรือเปล่านะครับ
ครับผม
เดี๋ยวเรากลับไปดูตัวสำนักงานขายที่โครงการกันดีไหม
ครับ แล้วสำนักงานขายเขาอยู่ไหนพี่
สำนักงานขายเขาไม่ได้อยู่ที่นี่นะครับคุณผู้ชมอยู่ที่ซอยแบริ่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูสำนักงานขายกันครับ
ครับ อ่ะ ไปกันฮะ
ไปกันเลยครับ
เราจะเดินกลับไปเลยเหรอพี่
เราขับรถไปสิบูม
ต่อไปเราจะไปดูรายละเอียดของตัวโครงการกันครับ คอนโด B LOFT เป็นอาคาร Low Rise สูง แปด ชั้นครับ มีจำนวนยูนิต สองร้อยสอง ยูนิต ตัวตึกออกแบบมาเป็นรูปตัว U นะฮะ โดยวาง Facility ต่างๆ ทั้งสระว่ายน้ำและห้องฟิตเนสเอาไว้ที่ชั้น สอง ของโครงการ ในขณะที่ชั้น หนึ่ง จะเป็นส่วนของพื้นที่จอดรถครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ที่โมเดลของโครงการนะครับแต่เพื่อไม่ให้คุณผู้ชมเข้าใจผิดก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าโครงการ
ครับผม
B LOFT เนี่ยเขามีสองทำเลก็คือ
สองทำเล
ทำเลหนึ่งร้อยสุขุมวิทหนึ่งร้อยสิบห้าที่เราเพิ่งพาคุณผู้ชมไปดูทำเลมาเมื่อกี้
ครับผม
กับอีกอันหนึ่งก็คือทำเลซอยสุขุมวิทหนึ่งร้อยเก้า
อื
ซึ่งตัวโมเดลที่เราเห็นกันอยู่เนี้ยเป็นโมเดลของสุขุมวิทหนึ่งร้อยเก้านะครับคุณผู้ชม
ม เพราะตัวหนึ่งร้อยสิบห้าเขาไม่มีโมเดล
ใช่แต่ว่าให้ดูด้วยกันได้เพราะว่าจริงๆแล้วโครงการทำออกมาเหมือนกันเป๊ะจะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับตรงที่ว่าโครงการหนึ่งร้อยสิบห้าเนี่ยด้านหลังของโครงของของตัวตึกเนี่ยจะเป็นแนวเอียงนิดนึง
อืม จะเฉียงเฉียงหน่อย
ใช่เพราะว่าเนื้อที่ดินของเขาไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเป๊ะจะเป็นออกแนวสี่เหลี่ยมคางหมู
ครับ
ดังนั้นตัวตึกเนี่ยจะมีความแตกต่างกันนิดเดียวในส่วนของด้านหลังนะครับ
ครับ
ตัวรูปแบบของโครงการ B LOFT นะครับเขาออกแบบออกมาเป็นแนวแบบนิวยอร์ก loft
อืม
ซึ่งแนวนี้จะเป็นแนวที่เรียกว่า โชว์ความเปลือย
อ
<laughs> คือืปูนดิบๆผนังดิบๆอะไรพวกนี้ออกแนวแบบ
ม เป็นสไตล์การตกแต่งอย่างหนึ่ง
ค่อนข้างเป็นสไตล์ตกแต่งของเขาซึ่งจะมีในส่วนที่เป็นเรียกว่าส่วนกลางนะครับคุณผู้ชมไม่ได้เอาไปใส่ไว้ในห้องเรานะครับ
ครับ
แล้วตัวที่ตั้งของตัวโครงการหนึ่งร้อยสิบห้าเนี่ยสุขุมวิทหนึ่งร้อยสิบห้าจะเป็นซอยตัน
อืม
เข้ามาเป็นซอยตันปุ๊บเนี่ยมันจะไม่ค่อยพลุกพล่านเท่าไหร่
ครับ
เนื้อที่ดินของโครงการเนี่ยตั้งอยู่ในซอยนี้ซึ่งขนาดของที่ดินประมาณหนึ่งไร่ วางตึกไว้เนี่ยจัดเป็นห้องได้อยู่สองร้อยสองห้องนะครับคุณผู้ชม
ครับ
ซึ่งสองร้อยสองห้องนี้จะโอบล้อม Facility ส่วนกลางที่เป็นสระว่ายน้ำขนาดประมาณสิบสามเมตรที่อยู่ตรงกลาง
อืมเขา
นั้นตัวตึกเลยทำเป็นตัว U แบบนี้
เป็นแบบนี้
นะครับแล้วก็
สระว่ายน้ำไม่อยู่ตรงกลาง
ใช่เป็นระบบเกลือนะครับแล้วก็จะมีสวนที่อยู่บนดาดฟ้าด้วย
ครับ
ที่จอดรถของโครงการเนี่ยมีที่จอดรถอยู่ประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ รวมจอดซ้อนคันแล้ว
ครับ
นะครับสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจในการเลือกหาตัวดูห้องว่ามันเหมาะสมกับตัวเองไหมเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดู floor plan นะครับจะได้เลือกกันว่าแต่ละด้านแต่อะไรยังไงมันเป็นยังไง
ครับ อ่ะดีครับ
นะครับไปไปกันเลยครับ
อ่ะไปกันเลยครับ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดู floor plan ของแต่ละชั้นของที่โครงการนี้กันนะครับ
ครับผม
สำหรับคุณผู้ชมที่กำลังสนใจจะเลือกคอนโดมิเนียมอยู่นะครับจะได้เรียนรู้ไปพร้อมกันว่าด้านไหนทิศอะไรหรือชั้นไหนมันมีความเหมาะสมกับการอยู่อาศัยสำหรับตัวเองยังไงบ้างครับเริ่มต้นจากชั้นสองก่อนครับ
ชั้นสอง
ที่เราข้ามชั้นหนึ่งไปเพราะว่าชั้นหนึ่งเนี่ยจะเป็นชั้นจอดรถนะครับมีส่วนที่เป็นส่วน
ครับ
access ขึ้นมาชั้นสองที่เป็นโถงลิฟต์กับส่วนบันไดอยู่ประมาณแถวๆนี้นะครับดังนั้นก็ข้ามไปเลยดีกว่าเพราะมีแต่ชั้นจอดรถเท่านั้นเองนะครับตัวโครงการเนี่ยจะเป็นตัว U แบบนี้นะครับ
เป็นตึกตัวยูนะฮะ
ครับแล้วก็ล้อมตัวสระว่ายน้ำที่อยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับด้านหน้าโครงการที่ติดถนนเรียกว่าซอยอภิชาติสาม
ครับ
ซึ่งแยกออกมาจากสุขุมวิทหนึ่งร้อยสิบห้าอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับผม
ตัวด้านหน้าโครงการเนี่ยจะหันหน้าไปทางด้านทิศตะวันตกนะครับส่วนด้านหลังโครงการเนี่ยจะหันไปทางทิศตะวันออกนะครับทิศเหนืออยู่ด้านนี้ทิศใต้อยู่ด้านนี้นะครับดังนั้นเนี่ยสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่เป็นพวกเรียกว่านอนตื่นเที่ยงทำงานกลางคืนนะครับ
ครับ ทิศใต้อยู่ฝั่งนี้ แล้วกลับบ้านเช้า
กลับบ้านเช้าเลือกทิศด้านหน้าโครงการที่เป็นทิศตะวันตกดีที่สุดนะครับเพราะตอนเช้าเรายังนอนอยู่เลยนะครับ
อืม อืม
แดดจะได้ไม่รบกวนนะครับ ส่วนคุณผู้ชม ที่อยากจะได้ลมนะครับก็เลือกทางด้านทิศใต้ได้ครับลมจะมาทางใต้เยอะแถวๆนี้สุขุมวิทโซนนี้จะเป็นโซนที่เรียกว่าอยู่ใกล้กับปากแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
โซนสมุทรปราการ
ใช่ซึ่งจะอยู่ใกล้ทะเลฉะนั้นลมจะมาค่อนข้างจะแรงมากครับ ก็ตัวโครงการเนี่ยจะเป็นเรียกว่าเป็นตึกเตี้ย low rise ดังนั้นเรื่องวิวรอบๆเนี่ยก็ไม่ต้องสนใจอะไรมากเพราะมันจะไม่สวยเหมือนพวกแบบคอนโด high-rise เห็นวิวไกลๆอยู่แล้ว
ครับ
แต่รอบด้านทั้งหมดเนี่ยตอนนี้ในปัจจุบันก็ยังเรียกว่าโล่งๆอยู่
ครับ
จะมีบ้านสองชั้นอยู่แถวๆด้านนี้เท่านั้นเองส่วนด้านหลังโครงการกับด้านข้างทางด้านนี้ทางทิศใต้เนี่ยยังเรียกว่ายังเป็นพื้นที่ที่เปิดโล่งอยู่นะครับคุณผู้ชม
ยังเป็นพื้นที่ที่ที่ดินเปล่าอยู่อ่ะ
สิ่งที่ควรพิจารณาอย่างมากนะครับในการเลือกโครงการที่เป็นรูปตัว U แบบนี้นะครับก็คือ
คืออะไรพี่
มันจะมีห้องรอบนอก กับห้องรอบใน
อืม
ห้องรอบนอกเนี่ย จะเรียกว่าได้ความโล่งมากกว่า
ครับ
นะครับได้แสงได้ลมได้อะไรดีกว่าแล้วก็มี privacy ที่ดีกว่าห้องที่อยู่ด้านในนะครับ
อืม
แต่ห้องทางด้านในเนี่ยก็จะได้ข้อดีที่ได้เปรียบห้องด้านนอกอยู่หลายอย่างเหมือนกัน
ก็คือ
อย่างแรกก็คือการันตีวิวสมมุติว่าตรงนี้ต่อไปในอนาคตมีคอนโดมิเนียมหรือมีตึกอื่นมาขึ้นติดติดกันใกล้ๆก็
ก็จะโดนบังไปเลย
ใช่แถมก็จะเป็นด้านที่มีพวกคอมเพรสเซอร์แอร์พวกอะไรต่างๆนานาอะไรพวกนี้อาจจะไม่ค่อย
อ๋อ
บางคนก็อาจจะไม่ชอบนะครับแต่ด้านนี้เนี่ยมันการันตีตรงที่ว่ามันเป็นสระว่ายน้ำมันก็อยู่ของมันแบบนี้
อืม
สำหรับห้องที่อยู่ชั้นเตี้ยๆด้านนี้ก็จะเป็นด้านที่เลือกได้ไม่เร็วจนเกินไปนักนะครับ
ครับ ครับ
เดี๋ยวเราไปดู ชั้นสามกันบ้างนะครับ
ครับ
ตัวชั้นสามเนี่ยก็ยังพอมองลงมาเห็นสระว่ายน้ำนะครับแต่ตัวรูปแบบก็ยังเป็นตัว U อยู่เหมือนกันนะครับ
ครับผม
ตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่ามีลิฟต์อยู่สองตัวอยู่ด้านนี้ เวลาขึ้นลงเนี่ยขึ้นลงลิฟต์ด้านนี้นะครับเวลาจะเดินเนี่ยจะมีข้อได้เปรียบเสียเปรียบห้องที่อยู่ใกล้ลิฟต์ก็จะสะดวกหน่อย
อืม
ส่วนห้องทางด้านนี้ก็จะต้องเดินไกลหน่อยนะครับคุณผู้ชมอันนี้ต้องทำใจก็ต้องเดินวนอ้อมมาตรงนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
เธอเดินวนอ้อมมาเลย
ส่วน ชั้นพิเศษของเขาเนี่ยจะเป็นชั้นเจ็ด
มีอะไรพิเศษพี่
ที่เรียกที่เรียกว่ามีชั้นพิเศษก็คือจะมีห้องพิเศษอยู่สี่ห้องก็จะเป็นห้องเจ็ดศูนย์เก้า เจ็ดศูนย์แปดนะครับแล้วก็จะมีเจ็ดสองเจ็ดแล้วก็เจ็ดสองหกนะครับพวกนี้เนี่ยจะพิเศษยังไงพิเศษตรงที่ว่ามันเป็นห้องที่มีระเบียงใหญ่นะครับจะแตกต่างจากห้องอื่นทั่วๆไป
เจ็ดสองเจ็ด
สำหรับคนที่มองหาฟังก์ชันในการใช้งานระเบียงอย่างเช่น
อืม ครับ
ชอบซักผ้าชอบตากผ้าชิ้นใหญ่ๆหรือจะเอาไว้จอดจักรยานหรืออะไรต่างๆนี้นะครับ
อืม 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 แล้วฝั่งนี้ทิศตะวันตกด้วยแดดดี
ก็ ใช่ก็จะสามารถเลือกห้องที่เป็นลักษณะแบบนี้ได้ซึ่งมีอยู่แค่สี่ห้องเท่านั้นเองครับทั้งโครงการนะครับ
อืมครับผม
อันนี้ก็จะเป็นตัว floor plan ของโครงการ B LOFT สุขุมวิท หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องตัวอย่างกันดีกว่าครับคุณผู้ชมไปไปกันเลยครับ
อ่ะไปฮะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าห้องตัวอย่างแล้วนะครับคุณผู้ชม ห้องตัวอย่างที่จะพาคุณผู้ชมมาดูนี้มีอยู่สองห้อง
ครับผม
เป็นห้องขนาด ยี่สิบห้า ตารางเมตร และ ยี่สิบแปด ตารางเมตร ซึ่งเป็น Type one bedroom ทั้งคู่
เป็น one bedroom
ตัวห้องเขาให้ของมาแบบ fully furnished คือให้ของค่อนข้างครบ แล้วก็จะมีรายละเอียดต่างๆ ซึ่งผมจะพาคุณผู้ชมค่อยๆดูไปเรื่อยๆ และสองห้องนี้เห็นว่าขนาดมันแตกต่างกันแค่ สาม ตารางเมตร แต่ลักษณะการจัดเนี่ยทำให้รูปแบบการใช้ชีวิตในแต่ละห้องไม่เหมือนกันเลย เดี๋ยวจะพาไปดู
ดังนั้นเราก็จะมาดูว่า
เพื่อเปรียบเทียบกันทั้งสองอันเลย
อ
เริ่มจากห้องนี้กันก่อนเลยคุณผู้ชม
ืม
เข้ามาปุ๊บเนี่ยห้องนี้เนี่ยสิ่งที่เราจะเห็นตอนแรกก็คือส่วนที่เป็น living area
ก็จะเป็นโซฟา นั่งดูทีวีแบบนี้นะฮะ
ใช่ข้อดีของตรงนี้มีก็คือระยะดูทีวีที่ค่อนข้างจะได้ระยะใหญ่พอสมควร
อืม
ดูเหมือนกับว่าเราจะใส่ทีวีจอใหญ่ขนาด
ครับ
หกสิบ นิ้วก็ยังได้
อืม
แต่ประเด็นก็คือว่าพื้นที่วางทีวีมันน้อย ดังนั้นถึงจะมีระยะดูทีวีที่สมบูรณ์ไกลแบบนี้ แต่ก็วางทีวีได้เต็มที่ไม่เกิน ห้าสิบ นิ้ว
เพราะว่าผนังมันไม่ได้นะฮะ
พื้นที่วางมันเล็กนะครับ
อืม แต่ว่าจริงๆระยะ area ตรงนี้ก็
พอนั่งได้สักสองสามคนเวลาพาเพื่อนมาใช่ไหม
พอสมควรนะ อืม
แต่ว่ามันจะมีจุดที่เรียกว่าเป็นจุดดีและจุดเสีย
ใช่แล้ว
จุดดีก็คือวางโซฟาตัวยาวได้
อ่าใช่
เวลาเราจะเอนหลังหรือนอนเล่นอะไรพวกนี้ก็ทำได้
ครับ
แต่จุดเสียก็คือพื้นที่ area มันค่อนข้างแคบนิดนึง
อืม
อันเนื่องมาจากว่าคุณผู้คุณผู้ชมอย่าเพิ่งลืมนะครับว่าห้องนี้คือ ยี่สิบห้า ตารางเมตร แล้วเขาจัดแบ่งเพื่อให้ได้ทุกห้องได้สัดส่วนหมด ยกตัวอย่างเช่น ตรงนี้ส่วนที่เป็นครัวนะครับคุณผู้ชม ครัวก็จะได้เป็นครัวปิด
อืมมีกระจกกั้นนะฮะ
มีกระจกกั้นเป็นสัดส่วนเลย หมายความว่าเราสามารถทำครัวกินข้าวในนี้ได้ด้วย
หนัก
เพราะมีโต๊ะทานอาหารอยู่ที่นี่เลยนะครับ โต๊ะทานอาหารของเขาเนี่ยก็จะให้มาเป็นโต๊ะขนาดสองที่นั่งนั่งกันแค่นี้ ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยถ้าเราอยู่คนเดียวมันก็พอทานอาหารได้ไม่มีปัญหา แต่ถ้าอยู่สองคนเนี่ยโต๊ะทานอาหารขนาดนี้น่าจะไม่พอ อาจจะขยับเป็นโต๊ะที่มันใหญ่ขึ้นและสามารถพับได้ก็ได้นะครับ
ๆอืม ยังพอมีพื้นที่หน่อยนะฮะ
ยังพอมีพื้นที่ แล้วก็ฟังก์ชันของการจัดวางของเนี่ยใช้ได้ เพียงแต่ว่าพื้นที่สำหรับเคาน์เตอร์เนี่ยอาจจะเล็กไปนิดนึงสำหรับการวางพวกอุปกรณ์ทำครัวแล้วอาจจะน้อยไปหน่อย
ครับผม
ส่วนด้านนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนที่เรียกว่าระเบียง ซึ่งข้อดีของเขาก็คือว่าครัวติดระเบียงมันสามารถถ่ายเทอากาศได้ง่ายทำความสะอาดง่าย แล้วก็ตัวระเบียงเนี้ยจะได้เป็นระเบียงแนวยาวนิดนึง
ครับ
แล้วก็ไม่เกะกะอันเนื่องมาจากว่าเขาดันคอมเพรสเซอร์แอร์ไว้ได้ข้างบนทั้งหมดเลย
ครับ อื
ดังนั้นเนี่ยพื้นที่ด้านล่างเนี่ยเราใช้ตากผ้าทำอะไรได้เต็มที่เลย
ม
เพราะเป็นพื้นที่ที่เป็นค่อนข้างจะโล่งๆอยู่นะครับ
ครับ ส่วนทางด้านห้องน้ำนะฮะคุณผู้ชมก็ตามผมมาดูเลยนะฮะห้องน้ำนี่ก็ขนาดอย่างที่เห็นนะครับผมมีอ่างล้างหน้าโถสุขภัณฑ์นะฮะและด้านหลังอ่างล้างหน้าเขาจะมีเคาน์เตอร์สำหรับวางของเล็กๆน้อยๆใช้ในห้องน้ำได้และด้านนี้ก็จะเป็น shower box นะครับผมซึ่งก็จะติดฉากกั้นอาบน้ำมาให้ด้วยที่เป็นกระจกนะครับ
ส่วนห้องนอนอยู่ทางนี้ครับคุณผู้ชม ห้องนอนเขาเนี่ยขนาดไม่ได้ใหญ่มาก แต่ฟังก์ชันก็ครบแล้ว ก็คือสามารถวางเตียงที่เขาวางเตียงมาให้ดูนี่คือเตียงห้าฟุต แต่ต้อง
อืม
ยอมรับกับการวางเตียงที่มันชิดผนังด้านนี้นะ
อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นการขึ้นลงเตียงก็จะขึ้นลงจากด้านนี้และก็จากด้านนี้ได้เท่านั้น ตู้เสื้อผ้าอยู่ด้านนี้ มีฟังก์ชันสามารถติดทีวีปลายเตียงได้ อันนี้เขาไม่ได้ให้มานะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาเดินก็จะโล่งกว่านี้ไม่เกะกะตัวนี้นะครับ
ครับผม
เดี๋ยวเราไปดูห้อง ยี่สิบแปด ตารางเมตรกันต่อ
อ่ะไปดูฮะ
คุณผู้ชมครับ และนี่ก็จะเป็นห้อง one bedroom ขนาด ยี่สิบแปด ตารางเมตรนะครับ
ครับผม
ใหญ่กว่าห้องเมื่อกี้ สาม ตารางเมตร
เป็น one bedroom เหมือนกัน
ใช่ แต่การจัดรูปแบบห้องไม่เหมือนกัน
อืม ครับ
เวลาเราเข้ามาปุ๊บสิ่งแรกที่เราเจอก็คือส่วนของ living area เหมือนกัน
ครับผม
แล้วก็จะมีของแถมมาให้อันหนึ่งก็คือระบบ sound system อันนี้
ซึ่งให้มาทั้งสองห้อง
อืม
อืมอันนี้ก็คือจะเป็นเหมือนระบบเครื่องเสียงส่วนตัวภายในห้องนะครับคุณผู้ชมประมาณว่าเขาจะมีลำโพงติดไว้ทุกๆห้องแล้วเขาก็จะมีแผงควบคุมอันนี้ติดไว้ที่ผนังเราก็จะเอา
ซึ่ง
ยู เอส บี card เอา เอส ดี card เอามือถือมาควบคุมระบบเสียงนี้ได้
ใช่แล้วก็สั่งงานแบบเรานอนอยู่ในห้องเราก็สามารถสั่งงานผ่านระบบบลูทูธก็ใช้งานตัวนี้ได้
ใช่แล้วเปิดเพลงไม่ต้องเดินมากดนะ
ใช่ซึ่ง ซึ่งก็จะเป็นตัว value added อันหนึ่งที่ทางโครงการเขามีมาให้ในทุกๆห้องนะครับ
ครับผม
ส่วนตัว living area ของห้องนี้เนี่ยจะค่อนข้างที่เรียกว่าสบายๆ เพราะมีสเปซที่มากกว่าห้อง ยี่สิบห้า ตารางเมตรพอสมควรเลย
อืม ใช่แล้ว
ห้องนี้เนี่ยระยะดูทีวีจะสู้ห้องเมื่อกี้ที่เป็น ยี่สิบห้า ตารางเมตรไม่ได้
อืม
ก็คือระยะดูทีวีของเขาเนี่ยใส่ทีวีได้ประมาณ สี่สิบ กว่านิ้ว
อืม
แต่เขาจะมี space ด้านข้างที่มัน comfortable มากขึ้น เวลานั่งแล้วมันจะสบายๆขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะว่ามีสเปซด้านข้าง
อืมครับผม
แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นส่วนโต๊ะกินข้าว ซึ่งจริงๆเขาไม่ได้ให้โต๊ะแบบนี้มาให้นะครับ ส่วนโต๊ะกินข้าวเนี่ยจะอยู่ในส่วนของ living area ไม่ได้อยู่ในห้องครัวแบบห้องเมื่อกี้โต๊ะกินข้าวตัวนี้เนี่ย
อืม พี่ว่ามันอยู่ในครัวหรือว่ามันอยู่ตรงนี้ดีกว่ากันเนี่ย
มันจะใช้งานแตกต่างกันนะบูม คือโต๊ะกินข้าวถ้าเกิดเราวางตรงนี้เราสามารถนั่งทานข้าวไปพร้อมกับดูทีวีไปด้วย
อ๋อ
ในขณะที่บางทีแฟนเราที่อยู่ด้วยกันอาจจะไม่ได้นั่งทานอาหารอาจจะนั่งดูทีวีหรือทำกิจกรรมอะไรต่างๆไป
แล้วก็อาจจะอีกคนนึงอาจจะดูอ่านหนังสืออยู่อะไรเงี้ย
ใช่ และที่สำคัญเนี่ยตรงนี้ถ้าเราดีไซน์โต๊ะดีๆอย่างเช่นทำเป็นโต๊ะติดผนัง
เคาน์เตอร์ขึ้นมาเลย
ขนาดใหญ่เป็นเคาน์เตอร์แบบนี้ หรือทำเป็นโต๊ะที่พับเก็บได้หรือขยับได้เนี่ยเราก็สามารถใช้เป็นโต๊ะอเนกประสงค์นั่งทำงานกดนู่นกดนี่ตรงนี้พร้อมกับนั่งดูทีวีคนนอนโซฟาก็ยังได้
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะเป็นพื้นที่ที่ utility กว่าโต๊ะทานข้าวที่วางในครัวครับคุณผู้ชม
ครับผม
แล้วก็ส่วนครัวเขาเนี่ยจะอยู่ด้านนี้ ปกติแล้วเนี่ยในห้องเนี่ยเขาจะติดเรียกว่าประตูกระจกบานเลื่อนมาให้
ครับ
แต่ห้องตัวอย่างเขาไม่ได้มีนะครับคุณผู้ชม พอเดินเข้ามาปุ๊บด้านนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำส่วนด้านนี้ก็จะเป็นส่วนของครัว ครัวของที่นี่เนี่ยห้องนี้ที่เป็น ยี่สิบแปด ตารางเมตรเนี่ยจะเป็นครัวที่มีพื้นที่เก็บของเยอะกว่า
ครับ
แต่จะแคบกว่า พื้นที่เก็บของตรงนี้เราสามารถวางตู้ตรงนี้ได้
อืม
ตู้เย็นวางตรงนี้ที่เขาให้มาเขาจะให้ตู้เย็นกับให้แผนที่ขนาดเท่ากันกับห้องเมื่อกี้มาเลยนะครับ
ครับ
ซึ่งตัวแผนที่ไม่ได้ใหญ่
อืม
ดังนั้นเนี่ยการมีพื้นที่เก็บของตรงนี้เพิ่มสำคัญ
อืม
แล้วก็ตรงนี้ที่เป็นช่องว่างๆเนี่ยเราสามารถวางถังขยะ หรือเราอาจจะขยายขนาดของตู้เย็นที่เป็นตู้เย็นขนาดใหญ่กว่านี้ก็ได้ หรือจะวางชั้นวางของเพิ่มอีกชิ้นหนึ่งก็ยังได้ ซึ่งเป็นข้อดีของห้องนี้ซึ่งแตกต่างจากห้องครัวเมื่อกี้นี้นะครับ
อืม ครับผม มันมีพื้นที่ให้จัดได้มากขึ้นนะฮะ
แล้วก็ ใช่คือครัวตรงนี้มีพื้นที่ใช้สอยมากกว่านะครับ แล้วก็ตรงนี้ครัวติดระเบียงเหมือนกัน เพียงแต่รูปแบบระเบียงไม่เหมือนกัน
ครับ
ระเบียงห้องนี้จะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส พื้นที่เท่านี้ แล้วก็การวางคอมเพรสเซอร์แอร์เขาวางติดผนังลมร้อนเป่าออกมาอย่างนี้ สมมติมายืนเนี่ยจะโดนลมร้อนจากคอมแอร์เป่ามานี้
อื
ซึ่งเราแก้ไขได้ไม่ได้ยากก็แค่ติดกริลดันลมร้อนออกไป
ม
แต่มันจะแตกต่างจากระเบียงห้องเมื่อกี้ตรงที่ว่าคอมเพรสเซอร์แอร์เขาติดอยู่ด้านบน
ครับ
ที่เป็นห้อง ยี่สิบห้า ตารางเมตร ซึ่งการใช้งานเนี่ยจะค่อนข้างคุ้มกว่า
แล้วมันจะสะดวกกว่าด้วยนะ
เพราะว่าไม่เกะกะเออไม่เกะกะคอมแอร์ตรงนี้ แล้วก็พื้นที่ใช้สอยของระเบียงเนี่ยที่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยอาจจะตากผ้าชิ้นใหญ่ๆที่เป็นชิ้นยาวๆไม่ได้สะดวกนักนะครับ
ครับ
ส่วนห้องน้ำเนี่ยอยู่ทางด้านนี้ ฟังก์ชันของห้องน้ำเรียกว่าคล้ายกันหรือเหมือนกันก็ได้กับห้อง ยี่สิบห้า ตารางเมตร เพียงแต่ layout ในการจัดห้องน้ำไม่เหมือนกันเท่านั้นเอง
ครับ
ของที่ให้ก็เหมือนกันทุกอย่างนะครับ ส่วนห้องนอนอยู่ด้านนี้
อืม
ตัวห้องนอนเขาเนี่ยจะ comfortable คือใหญ่มีพื้นที่ใช้สอยมากกว่าห้อง ยี่สิบห้า ตารางเมตรอย่างเห็นได้ชัด
แต่จริงๆก็คือประมาณว่าเตียงก็วางขนาดเท่าเดิมนะจริงๆแล้ว
ใช่ แต่
แล้วฝั่งนี้ก็ใส่ตู้เสื้อผ้ามา
ก็จะใส่ตู้เสื้อผ้ามาให้ ซึ่งตู้เสื้อผ้าอยู่ทางด้านหัวเตียงทำให้เรามีพื้นที่ในการยืนแต่งตัวตรงนี้เพิ่มเติมขึ้นมาอีก
ครับ
แล้วก็เตียงพอวางเตียงห้าฟุตแล้วเนี่ยบูมจะสังเกตว่ามีพื้นที่รอบเตียงสำหรับจัดเตียงหรือกลิ้งลงมาจากเตียงได้
อ๋อ
ทั้งรอบด้านเลยนะครับ ตรงนี้
สมมุติว่านอนสองคนนี่สามารถลุกออกจากเตียงพร้อมกันได้นะ คนหนึ่งฝั่งนี้คนหนึ่งฝั่งนู้น
ได้ทั้งสองด้านแล้วก็ ที่สำคัญก็คือว่าพื้นที่ที่เป็นเป็นแบบนี้ทำให้เราสามารถวางเตียงหกฟุตได้ ในกรณีที่เรานอนสองคนแล้วรู้สึกอึดอัด หรือเราเป็นคนตัวใหญ่นอนดิ้นนอนท่าเยอะเนี่ยเราสามารถใช้เตียงหกฟุตวางตรงนี้ได้ แต่
อืม
บางห้องเนี่ยก็จะติดเสาแบบนี้ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราวางเตียงหกฟุตเราต้องบิ้วหัวเตียงดีๆนะครับ
อืม
แล้วก็ปลายเตียงสามารถติดทีวีแขวนผนังได้ วางโต๊ะทำงานอเนกประสงค์แบบนี้แบบที่เขาวางมาให้นี้ก็ได้ นี่ก็จะเป็นห้องตัวอย่างทั้งสองห้องของ B LOFT นะครับ เดี๋ยวเราออกไปสรุปกันข้างนอกดีกว่าครับ
อ่ะ ไปครับ อ่ะดูโครงการเสร็จแล้วนะฮะคุณผู้ชม พี่โอครับ โครงการ B LOFT นี่เหมาะสมกับใครครับ
ก่อนอื่นก็ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าโครงการนี้อยู่ในทำเลบุกเบิก
ครับ
ทำเลบุกเบิกนี่ก็คือทำเลที่เรียกว่าเป็นทำเลเปิดใหม่ ยังไม่มีโครงการอะไรขึ้นมากนักในแถวนั้น
ครับ ครับผม
ก็จะมีข้อดีตรงที่ว่ากำลังจะมี facility ต่างๆที่มันที่มันน่าสนใจ อย่างเช่นพวกรถไฟฟ้าและความเจริญต่างๆ
ครับ
เข้ามาที่ตรงนี้แต่มันยังไม่มา เพราะฉะนั้นก็ต้องรอนิดนึงนะครับคุณผู้ชม
อืม ครับ
ข้อดีก็คือได้เลือกทำเลก่อน
อืม
ได้เป็นทำเลที่แบบขึ้นมาก่อน ดังนั้นเนี่ยราคาในการหยิบจับโครงการที่อยู่ในทำเลบุกเบิกเนี่ยก็จะถูกกว่าตอนที่มันเจริญแล้ว
อืม อ๋อ
แต่ต้องใช้เวลารอบ่มนิดนึงนะครับคุณผู้ชม
ก็ต้องรอแหละ ต้องรอ
โครงการนี้อยู่ในทำเลที่เรียกว่าสมุทรปราการเหมาะกับคนพื้นที่ที่ทำงานในย่านนี้นะครับ ก็คืออยู่อาศัยใช้ชีวิตอยู่ในย่านนี้อยู่แล้ว
ครับ
ตัวโครงการรอบๆเนี่ยมีสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะพอสมควร
อืม
มีบิ๊กซีอยู่หน้าปากซอยแต่ต้องแลกมากับการต้องเดินเข้าซอยไปประมาณ
ครับ
สี่ร้อย เมตร
อืม
แล้วก็การเดินทางเนี่ยสะดวกมาก
อืม
จะใช้รถหรือไม่ใช้รถก็สะดวก
ครับ
สำหรับคนที่ไม่ใช้รถเนี่ยคาดหวังได้เลยนะครับว่าได้ใช้รถไฟฟ้าแน่นอน
อืม
เพราะว่าอีกไม่นานก็รถไฟฟ้าเสร็จแล้วนะครับ เป็นสถานีปู่เจ้า
อืม ครับ
ส่วนคนที่ใช้รถก็จะมีทางด่วนที่ค่อนข้างสะดวกมากนะครับ อยู่ใกล้ๆโครงการสามารถเลือกเดินทางได้ค่อนข้างจะหลากหลาย
ครับ
แต่ก็จะมีจุดบกพร่องนิดนึงก็คือว่าจำนวนที่จอดรถของเขาเนี่ยให้มา
ครับ
สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอาจจะมีปัญหาได้ในอนาคตต้องไปลุ้นกันว่า พอโครงการเปิดแล้วรถไฟฟ้าวิ่งแล้วอาจจะมีคนที่ไม่ใช้รถมากหน่อยแค่นั้น
อืมก็ขึ้นอยู่กับความ popular ของรถกับรถไฟฟ้า
ถูกต้องครับ
อ่ะแล้วรูปแบบห้องอ่ะพี่โอ
ตัวรูปแบบห้องเนี่ยเขาเน้นการอยู่อาศัยแบบหนึ่งหรือสองคน เพราะว่ามีห้อง one bedroom ค่อนข้างจะเยอะ
ครับ
ซึ่งคุณผู้ชมเนี่ยควรจะมาดู layout ห้องด้วยตัวเอง เพราะว่า
ครับ
layout ห้องในรายละเอียดจะมีความแตกต่างกันในแต่ละห้องอีกพอสมควรนะครับ
อืมครับผมคุณผู้ชมครับและนั่นก็คือโครงการ B LOFT ครับจาก Origin Property สำหรับรีวิวเจาะลึกของโครงการนี้นะฮะก็สามารถเข้าไปหาอ่านได้ในเว็บไซต์ think of living dot com เช่นเคยครับผม
หรือถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่อยากจะพลาดรายการ หรืออยากจะชมรายการย้อนหลังสามารถเข้าไปได้ที่ ยูทูบ ดอท คอม สแลช thinkofliving ก็ได้เช่นเดียวกันครับ
ครับผมและกลับมาพบกับรายการคิดเรื่องอยู่ได้ทุกวันศุกร์เวลา สิบเอ็ดโมงถึง สิบเอ็ดโมงครึ่งทางช่อง Money Channel ครับสำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ